มาคุณดูเติมเพิ่มมาอีกยี่สิบเพื่อซื้อแพ็ค silver เอากันแตกมาตีนะผมเอาโกจากตัวไก่มาละเฮ้ยกันแตกมันโอเคสองใบอยู่เมื่อกี้ดูเหมือนได้ใบเดียวหน้ามาริดสี่สิบล้านฮูโก้ซันเชสถ้าเก็บเพิ่มใหม่ก็บัปเป้ยูทีมีอยู่เก้าใบทั้งหมดเดี๋ยวตามล่าโกบวกเก้าอีกแม่งรอบที่แล้วโกเบลก็หนักแล้วอะอ่ะดูดิรอบนี้ให้อะไรเรา เจนเอ็มว่ะเฮ้ยไปเล่เก๋เอสเซียงใครกันเอสเซียงว่ะเฮ้ยได้นะทำไมพักหลังดูดีอ่ะถ้าช่วงแรกเปิดออกงี้นี่กูรวยแล้วนะตัวละ หก เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเอ้มันไม่ออกช่วงแรกวะออกช่วงแรกนี่ลาปากเลยหวานจ้วบหวานจ้วบเลยอ่ะคุ้มละแต่แต่ตีติดก็จะคุ้มกว่านี้อีกหน่อยนี่นี่บุกี้ฟันนิ่มๆเก้าทีเอาเผื่อ เอฟ พี มันเพิ่มมาอีกห้าตัวนี้จะลงแทนโกเบลได้เลยนะคุณดูแต่ก็จะเสียดายโกเบลบวกเก้าอยู่เหมือนกัน skip ไปซัดรัวๆเดี๋ยวค่อยดูดอกสุดท้ายเอาน่าจะนานอยู่แหละโรดิเคสกูมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่งหายากซะด้วยอย่าทำหายก็พอบวกแปดกูเนี่ยดักไว้ใครมันไม่มีคนปล่อยเลยนะนักเตะมันแบบขาดแคลนเพราะว่าในแบบ top สิบใครมันจะยัดนอกจากผมอะทำสูตรเดิมรอบที่แล้วทำไงวะตอนที่ดีโกเบลใส่เบอร์แปดเหรอติดตั้งแต่ทีที่สามพูดเป็นเล่นไปเนี่ย เอฟ พี สองแปดศูนย์พอดีรอ เอฟ พี เพิ่มเนี่ย save มาเฮ้ย <laughs> อันนี้ปั่นบอลฮาเหรออ่ะ save ละอีกเจ็ดทีมีให้เห็นเปล่าขอเถอะวะเฮ้ยลืมให้ชนห้าทีเดี๋ยวให้ชนรอบหน้ารอบนี้คืนคืนบ่มไม่มีเคิร์มอ่ะห้าทีห้าทีหนึ่งสองตอนติดออกทีมเอาเหรออ่ะงั้นรอบนี้ตีไปก่อนขี้เกียจกดออกไหนๆก็กดเข้ามาแล้วฮึบไม่มาออกทีมไม่มาแล้วเหรออีกสามที่เนี่ยมีให้ลุ้นหรือเปล่าถ้าให้บวกเก้าด้วยก็จะดีเอสเซียงมาก็ถือว่ามีกำลังใจไปแล้วเปาะหนึ่งถ้าคลิปเลยโอ้โหเฮ้ยลืมยัดกันแตกหมดโปรติดต่อเมมเลยตีติดไปกี่ตัวไม่เห็นต่อตัวที่ไม่น่าจะติดจะมาต่อเฉยแต่ติดเฉยไม่วะตีบวกแม่งหมดไม่ติดเลิกเติมเออเป็นงั้นไปรอบก่อนคุณก็พูดงี้นะดอกสุดท้ายแล้วไม่ติดก็ยอมเหอะเดี๋ยวฟาร์มกันแตกมาใหม่แต่รอบหน้าไม่ซื้อแพ็คอย่างนี้ละแต่ถ้าติดเดี๋ยวซื้ออีกรอบหน้าถ้าติดรอบหน้าซื้อได้ถ้าติดนะ ไม่อะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บตัวมันไว้ พร้อมลุยพองล่างอาลีซอง บวกสิบตัวแรกของเซิร์ฟ กดแล้วไง ติดดิ โอ้โห เล่น ซี ยู ดีกว่าถ้าไม่ติดเนี่ยแต่ติดไง โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันแตกเหลือหนึ่งกี่รอบแล้วเนี่ย มันแตกง่ายเกิน ผมเห็นคุณตีผมแบบท้อแท้เลยนะเนี่ยขายไปเก็บอีกนิดหน่อยได้ ซี ยู อยู่ ซื้อได้เลยนะขายไปตอเลสไอคอน ตีสักบวกสองขายก็ได้มั้ง กรอบบวกเก้า ขนทุกสูตรป่ะเดี๋ยวซื้ออะไรก่อนเดี๋ยวขนทุกสูตรเลยแพงมากค่าตัวแม่งก็ล้านหนึ่งละแพงไปป่ะวะไม่มีอัปเกรดซ้ำอ่ะเสียดายอ่ะมีแต่กันแตกเดี๋ยวไปใส่เบอร์แปดกัน เบอร์แปดนำซับ นำโชคใส่เบอร์แปดขนทุกสูตรกรอบบวกเก้า สักห้าที ถ้าติดกรอบบวกเก้าเดี๋ยวจะไปตีฮาคิมี่บวกเก้าต่อเลย ขอสักนิดจิตแจ่มใสเปิดเลทหัววันแรกของวันสามทีละ สี่ทีละ รอบสุดท้ายยืดสุดกดกรอบบวกเก้า พี่กอบ กอบ แพงไม่พอตียากอีกเห็นแล้วตอแต้ว่ะมีสักตัวไหม หมดละจบเลยเหงาเลย บี อี พี ก็ได้ตึม พี่กอบไม่มาให้กันเลยมาครับคนดูเนื่องจากอัดคลิปตีบวกไปแล้วเวลาได้แค่ประมาณห้านาทีก็เลยว่าจะมาอัดเพิ่มอีกสักห้านาทีอะ จะมาสอนหา Star Point แล้วกันสำหรับตอนนี้ก็หาง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ก็จะใช้แต้มเยอะกว่าแต่ก่อนอยู่เหมือนกันแต่ของก็มีให้แลกเยอะอันดับแรกนะใครจะแลกของใน Star Point กดมาที่ร้านค้านะครับด้านบนก็เลื่อนมาตรง Star Point นั่นแหละเราก็เลือกแลกได้เลยนะอันนี้ผมแนะนำให้แลกทุกเดือนคือคูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครที่ลดทีมบ่อยๆใครที่ตีบวกบ่อยๆก็แลกเป็น Crafting Pack ก็ได้นะครับผม Crafting Pack นี่ก็กันแตกหนึ่งล้านล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่จำไม่ได้แล้วว่าได้กี่ใบก็ซื้อมาไว้ได้ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำสองแพ็คนี้เลยจะเป็นการ์ดไอคอนบวกแปดนะครับเช่าเจ็ดวันกับการ์ดเช่าไอคอน The Moment บวกห้า เจ็ดวันอันนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่ สองหมื่น Star Point หาไม่ยากคนดูค่อยๆหาไปก็ได้ของให้แลกก็มีตามนี้อันนี้คือขั้นที่ดีที่สุดได้ลุ้นบวกแปดเลยนะ แล้วก็มี เอส วี พี มีคูปองมีกันแตกอะไรพวกนี้มาแน่นอยู่เหมือนกันต่อมาวิธีหาแต้ม Star Point วิธีที่หาง่ายที่สุดอย่างที่หนึ่งเลยที่ผมรู้ก็คือกด Manager นั่นแหละคนดูแต่กด Manager แต่ละคนมันได้รางวัลไม่เท่ากันหรอกบางคนก็แบบกดไม่ถึง top ห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ สองหมื่น Star Point แต่ถ้าใครกดถึง top ห้าร้อยได้เนี่ย สองหมื่น Star Point นี่มีให้เห็นนะแต่ถ้าใครที่กด Manager ยังไงก็ไม่ขึ้น top ห้าร้อย top ห้าร้อยนี่คือดาวม่วงนะครับคนดู คือถ้าเราขึ้นดาวม่วงก็การันตีติดติด top ห้าร้อยแล้ว อันนี้คืออันดับที่เราต้องเลี้ยงให้มันถึงตอน re-season เลยนะ อยู่อันดับเท่าไหร่ก็จะได้แต้ม Star Point ไปเท่านั้นเลย ต่อมาวิธีหาง่ายกว่านั้นลงมาหน่อยก็คือ quest ประจำวัน แต่อันเนี้ยจะได้น้อย quest ประจำวันก็มีให้รับตรงนี้ทำ quest ก็จะได้ Star Point มา อันนี้ได้น้อยมากคุณดู วันหนึ่งได้อยู่ แปดร้อยห้าสิบ เองอ่ะอันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเล่น rank นะครับ rank หนึ่งหนึ่ง rank หนึ่งหนึ่งเนี่ยสำหรับใครที่ขึ้น rank Challenger แล้วเวลาเราชนะหนึ่งเกมจะได้แต้ม Star Point มาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ คือเราชนะสักสิบเกมอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะหมื่นห้าชนะร้อยเกมมีแสนห้ารวยนะอันนี้ก็เป็นรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ ก็มีโบนัสเพิ่มให้ด้วย ใครที่เลี้ยงอันดับช่วงท้ายซีซั่นได้ก็ได้เยอะเลยนะ ถ้าอยู่ rank อันดับที่หนึ่งก็จะได้สองแสน Star Point อ่ะนะครับ ใครติดดาวม่วง top ห้าร้อยก็ได้สามหมื่น Star Point ก็ยังเยอะอยู่นะ rank สองสองไม่มั่นใจว่ามีไหมเดี๋ยวเปิดดูก่อน ผมยังไม่ได้กดเลย rank สองสองเนี่ยส่วนมากกดก็แค่ทำ quest นะโอ้ rank สองสองก็มีเหมือนกันคุณดูแต่มันได้น้อยมากเลยนะได้อยู่พันเดียวอ่ะแต่ถ้าติดอยู่ใน top ห้าร้อยนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันโอ้ติด top ห้าร้อยได้ เจ็ดหมื่น Star Point นะ ผมว่า rank สองสองเนี่ยฟาร์มได้นะคนดู rank สองสองยังไม่ถึงร้อยคนเลยดาวดำนะมาเล่นฟาร์ม Star Point ก็ได้หาคู่หูที่จริงใจมากดนะรางวัลครึ่งซีซั่นรางวัล re-season นี่ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันก็ได้เท่ากันเลยเท่ากับพวก rank manager เลยก็โอเคนะรางวัล rank สองสองหรือเราต้องเล่นวะต้องมาหาเล่นบ้างผมไม่เคยเล่นจบซีซั่นเลยนะเต็มที่ก็แค่แบบเล่นจบสามแมตช์นี่แหละทำ quest ส่วนมากเล่นแค่ทำ quest battle pass อันนี้ถือว่าน่าสนเลยนะเป็นช่องทางหา Star Point ที่ดีแล้วก็ติดดาวดำไม่น่ายากด้วยต่อมาก็เป็นทางด้านโหมดอ่าโวต้านะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะว่าได้ไหมเดี๋ยวกดดูก่อนนะของซีซั่นนี้ยังไม่ได้กดโวต้าเลยไปดูของรางวัลโวต้าก็ได้เหมือนกันคนดูแต่น้อยมากนะครับอันนี้มีรางวัลคงที่กับรางวัลลดชั้นด้วยรางวัลซีซั่นโอ้รางวัลซีซั่นแย่เหมือนเดิมยังไม่อัปเกรดอะไรนะตรงนี้นะครับก็มีแค่ตรงนี้มาก็ไม่คุ้มแล้วกันนะสำหรับผมผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าเวลาที่เสียแต่ถ้าใครชอบเล่นโหมดนี้เป็นพิเศษก็ไปเล่นกันได้เพราะคนดูผมก็มีชอบเล่นโวต้าอย่างเดียวก็มีบางคนก็เล่น rank สองสองอย่างเดียวก็มีบางคนกดแต่ manager อย่างเดียวก็มีนะ rank หนึ่งหนึ่งส่วนมากคนเขาไม่ค่อยกดกันวะ <laughs> rank หนึ่งหนึ่งคนเขารับปั๊ม rank กันเยอะวะกดไปเจอตึงเล่นแล้วซึมมาเลยก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการหาแต้ม Star Point แล้วก็เวลาเล่น rank จบหนึ่งแมตช์มันจะมีของมาให้สุ่มก็มีโอกาสได้ Star Point อยู่เหมือนกันอ่าพันสองพันมีให้เห็น Star Point ประมาณนั้นเลยนะครับก็นั่นแหละไปตุนแต้มกันได้นะอันนี้ไม่รู้จะแนะนำอะไรเฉยๆก็เลยมาแนะนำ Star Point ให้เนี่ยแหละไม่รู้จะทำอะไรช่วงท้ายคลิปอะลองมาเปิดดูไหมอ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะเจ็ดหมื่นห้า Star Point เป็นกล่อง A นะครับมีการลุ้นบวกห้าใบหนึ่งกับกันแตกกันแตกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะตีตัวอะไรเล่นดิการบวกห้าก็มีปีใหม่ทั้งนั้นเลยนะพลังร้อยแปดบวกก็น่าจะการันตีผู้ไฟละมั้งยังไงเออ บี แอล อี เฮ้ยบราซิลอะ ซี บี ใครแฟรงก์เฟิร์ต ซี บี ตุตะก็นะประมาณนั้นแสนสี่จะได้เอาไปขายอะไรพวกนี้ เอ็ม ก็ได้กันแตกก็มีมีตัวอะไรที่ยัดกันแตกได้ไหมในทีมแม่บุกกี้บุกกี้ <laughs> ตีไว้อีกโอ้จะรั่วเลยเอาไปเผื่อมันติดได้ปุ๊บใช้ปั๊บมาก็ถือว่าส่งท้ายคลิปนี้ด้วยการบวกเก้าติดไปละกันนะ จี เอ็ม ก็เลย บูกี้บูกี้ ไม่มา รู้ rate อยู่แล้วอะคนดูบวกเก้ามันเปอร์เซ็นต์น้อยอะเอาการันตีอย่างต่ำๆผมว่ากันแตกต้องมียี่สิบห้าใบ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดือนหน้าว่าจะตีไหม เพราะผมเริ่มเบื่อแล้วดอทมูลถ้าทำคลิปเสร็จก็อาจจะโละ <laughs> ทีมเพิ่งเสร็จมาอาทิตย์หนึ่งได้ มีตัวอะไรให้ตีเล่นอีกไหมหมดแล้วอะเอาโกเบลบวกเก้าไป มีคนขายพอดี อีกสักที อีกสักที ส่งท้ายคลิป ส่งท้ายคลิปโหซื้ออะไรเสร็จตังค์หมดพอดีเลย มาช่วงนี้ลงในคลิปตีบวกนะคุณดู เพราะว่าตีไปเยอะมากก็จะระบายลงให้หมดก่อน แต่พรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิปรีวิวทีมน่าจะเป็นทีมอะไรก็รอติดตามเอาแล้วกัน แต่คลิปตีบวกตุนไว้เหลืออีกประมาณ สองสาม คลิป เอ๊ะ น่าจะอีกประมาณคลิปหนึ่งดิ ตัดลงมาแล้วบางส่วนด้วยนะ ก็รอติดตามเอานะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไร น่าจะ full team ไม่ใช่คลิปตีบวกหรอกพรุ่งนี้ไม่ full team ก็เอาคลิปเปิดกิจ หรือใครอยากรับชมอะไรก่อนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ แนวโน้มไปทางไหนเดี๋ยวเราเอานั้นก่อน แต่ถ้าไม่มีคนเม้นเลยก็ full team สัก full team หนึ่งที่อัดเก็บไว้ในเครื่องนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวปิดท้ายไปด้วยโกเบลบวกเก้าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ว่ากัน กดเลย โกเบลบวกเก้าปิดคลิปหวานๆว่ะ ไม่หวานเหมือนเช่นเคยนะครับ ใครชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม